สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ topic วันนี้คือ เขาส่องเราทำไม มีไพ่ให้เลือก2กองนะคะ จะเลือกจาก หมายเลขที่ชอบหรือว่าจากหน้าไพ่ที่ชอบก็ได้ค่ะ ขอบคุณสำหรับใครที่ติดตามแล้วนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ติดตามฝากด้วยนะคะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับใครที่เลือกหมายเลขหนึ่งหรือว่าเลือกหน้าไพ่ใบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันค่ะว่าเขา ส่อง เราทำไมนะคะ หรือว่าเขาส่องคุณทำไมเนาะ เดี๋ยวเรามาฟังกันค่ะ เดี๋ยวเราเปิดไพ่ทาโรต์ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวตามด้วยไพ่ออราเคิลนะ ใบแรกนะคะ Seven of Coins ตามด้วย interesting Death แล้วก็ The Star นะคะ หมายเลข 13 หรือ 17 อาจจะมีความหมายสำหรับคุณนะคะ เอาใหม่ หมายเลข 7 7 13 17 แล้วก็หมายเลข 3 ค่ะ มีเลข 3 กับเลข 7 เนาะ โอเค เหมือนเป็นผู้ร่วมงานเลย เดี๋ยวมาดูสิว่า Oracle จะว่าไง โอ้ หรือจะเป็นแฟนเก่าคนเก่า Paradise The Dragonfly แล้วก็ Karmic Relationship แฟนหรือผู้ร่วมงาน โอเค คนเก่า ถ้าถามว่า ในมุมมองของเขาเนาะ ในความรู้สึกที่เขายัง ส่องคุณอยู่ จนถึงตอนนี้เนี่ย เรามีความรู้สึกเหมือนกับว่า เขายังมีความ เขาเรียกอะไร มีเยื่อใยเนาะ มีเยื่อใย มีความรู้สึกดีๆอะไรบางอย่าง ระหว่างเขากับคุณ แม้ว่าเรื่องราวมันจะ ผ่านไปแล้วจบไปแล้ว แต่เหมือนแบบ ไม่ว่ามันจะจบดีหรือไม่นะ ในฝั่งของเขาเนี่ย เรารู้สึกว่า ในส่วนตัวของเขาอะค่ะเขายังรู้สึกดีกับเราอยู่นั่นแหละ ยังมีความรู้สึกแบบ มีความสุขอะแค่ได้เห็น ได้รู้ว่าความเป็นอยู่ของคุณตอนนี้เป็นยังไง สบายดีไหมมีความสุขดีหรือเปล่าหรือแบบ แอบมาส่อง IG แอบมาส่องเฟซแอบมาดูสตอรี่อะไรอย่างเงี้ยใดๆก็ตามไม่ว่าจะเป็นการสื่อสารด้านใดก็ตามที่เขาสามารถทำได้นะ แล้วก็ยังทำอยู่เนี่ย คือเขาก็ยังอยากรู้ความเป็นไปของคุณนั่นแหละ ยัง มันก็ต้องห่วงใยเนาะมันก็จะต้องมีความรู้สึกบ้างอะไม่งั้นเขาจะ มาดูทำไมใช่ไหม อย่างน้อยที่สุดอะในฝั่งของเขาอะ เขายังมองว่า คุณเป็นคนที่ อยู่ในความทรงจำ แล้วเขาเลือกที่เขาจะเก็บคุณไว้ในความทรงจำด้วยนะไม่ว่าจะด้วยเหตุผล อะไรก็ตามอาจจะแบบเป็นคู่ที่แบบคบกันมาพอสมควรก็ได้นะคือมันมีสตอรี่มาด้วยกันอะมันผ่านเรื่องราวผ่านอะไรมาด้วยกันแต่จะด้วยเหตุผลใดๆก็ตามที่ ไม่สามารถไปต่อได้เนี่ย เขาก็ยอมรับนะมันได้แค่นี้จริงๆมันพยายามไป มันมองไม่เห็นหนทางอะ แล้วก็เรื่องราวมันก็ผ่านไปน่าจะผ่านไปสักระยะหนึ่งแล้ว แต่ถามว่า ลึกๆอะหวังไหมว่าจะมีโอกาส return หวังแต่มันเป็นความหวังซึ่ง เรามีความรู้สึกว่าเลื่อนลอย เลื่อนลอยในที่นี้ก็คือความรู้สึก มีไหมมี เรื่องราวดีๆมีไหมมี แต่การลงมือทำอะ หรือการกระทำอะมันชัดน้อยกว่าความรู้สึกไงหรือใดๆก็ตามอะหรือเขาอาจจะรู้สึกว่า คุณไม่น่าจะกลับมาแล้วล่ะ หรืออีกในหนึ่งเขาก็รู้สึกว่า ให้คุณไปอยู่กับคนอื่นอาจจะดีกว่าหรือคุณอาจจะเริ่มใหม่ตอนนี้ไปแล้วก็ได้นะแบบดูคุณมีความสุขดีส่วนตัวเขาอะก็ วันหนึ่งก็อาจจะเป็นเพื่อนที่ดีได้ซึ่งเขาก็รู้ว่าไม่จริง ไม่เคยอยากเป็นเพื่อนอยากเป็นมากกว่านั้นแต่มันไม่ได้มีฐานะอะไรที่ ทำได้มากกว่านี้ฉะนั้นก็คือณตอนนี้ ก็ได้แต่อยู่แล้วก็ได้แต่ส่องไปเหมือนแบบ ส่องเป็นความสุขของตัวเองไปวันๆอ่ะ เรามีความรู้สึกว่าเขาประทับใจในตัวคุณมากนะ ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาละตั้งแต่ที่แบบรู้จักกันหรืออะไรใดๆอ่ะ มันเป็นความชื่นชมอ่ะมันเป็นความชื่นชมที่ มีเยอะมากอะในความรู้สึกมันเหมือนแบบ ความดีคุณมีเยอะอะ มีเยอะจน ไม่สามารถมีใคร มีได้เหมือนคุณอะหรือว่าเขาก็ไม่เคยเจอคนแบบคุณอีกเลย นับจากที่แบบโอเคมีเรื่องราวใดๆสถานะบางอย่างเปลี่ยนไปอะ ก็ยังอยากได้คนแบบนี้อยู่ดี แต่ก็ไม่มีไงเพราะไม่มีและไม่สามารถมีได้ด้วยเนาะใครที่จะมาแทนที่คุณได้หรือ มีบางอย่างที่คล้ายๆกันนะ ก็ยังไม่เจอก็คงจะเจอบ้างนิดๆหน่อยๆอะแต่เนี่ยมันถึงทำให้แบบเขาวนกลับมาอยู่เรื่อยไงมันประทับใจ คุณอาจจะเป็นแฟนคนแรกของเขาก็ได้คุณอาจจะเป็นคนที่แบบทำอะไรบางอย่างให้กับเขาโดยที่คนอื่นไม่เคยทำ หรือแบบอาจจะแบบให้โอกาสเขามากมายแต่เขาไม่สามารถรักษาโอกาสตรงนั้นไว้ได้ คือแบบ บางทีก็ไม่ใช่ไม่พยายามนะแต่บางทีคนบางคนอะไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นแฟนอะมันเกิดมาเพื่อเป็นอย่างอื่น แต่พอเป็นแฟนแล้วอะมันจะกลับไปเป็นเพื่อนอะยาก คุณอาจจะทำได้แต่เขาอะน่าจะทำไม่ได้เพราะใจมันอยากเป็นมากกว่านั้นเสมอ แต่ action ก็ดันไม่แข็งแรงไงความกล้าหาญก็ไม่ได้แบบแข็งแรงอะไรมากอะไรอย่างเงี้ย พอช่วงที่เคยมีกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่สามารถรักษาไว้ได้ ก็เลยต้องมานั่ง มองอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆแบบนี้นะคะ แต่ใดๆก็ตามค่ะ เราจะบอกว่าเขามีความสุขดีนะที่ได้มองคุณอยู่ตรงนี้ไกลๆได้เป็นอีกคนนึงที่ คอยชื่นชมการเติบโตของคุณไม่ว่าคุณจะอยู่ตรงไหนอ่ะ เขามองคุณด้วยความชื่นชมเสมอนะเหมือนคุณเป็นคนเก่งอ่ะผ่านเรื่องอะไรได้เองเติบโตเองเก่งมาตลอดเก่งมาเสมอ เก่งตั้งแต่ตอนที่รู้จักกันจนวันนี้ก็มีเรื่องอะไรให้เซอร์ไพรส์ได้ตลอดมีเรื่อง การเปลี่ยนแปลงที่เขามองเห็นได้อยู่ เกือบทุกครั้งอ่ะคือแบบ ให้เวลาห่างกัน ผ่านไปนานแค่ไหนอ่ะทุกครั้งที่เขาหันไปมองเขาจะรู้สึกแบบภูมิใจอ่ะ ภูมิใจที่เห็นคุณเติบโตอย่างสวยงาม แม้ว่าเขาจะไม่ได้มีโอกาสได้เป็นคนที่ประคับประคองหรือว่าเป็นทีม support หรือว่าเป็นคนที่แบบ มีสิทธิ์ที่จะ อยู่ข้างๆคุณในวันที่คุณประสบความสำเร็จอะแต่เขาก็ยืนปรบมืออยู่ตรงนี้นะ ยืนปรบมือแล้วคอยลุ้นคอยเอาใจช่วยเอาจริงๆอะ บางทีก็รอเสียบนะ <laughs> หมายความว่า คือแบบมันรอเหมือนกันนะถ้าแบบว่าคุณอาจจะไม่มีแฟนหรืออะไรอย่างเงี้ยรอว่าแบบถ้าคนนั้นเขาทำเสียใจคุณอาจจะแวบมาหาเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยหรืออาจจะทักมาสักวันอาจจะปลด บล็อกอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบ หันมาคุยกับเขาสักหน่อย คือจะบอกว่าทุกครั้งอะ ถ้าเขาแบบ แค่รู้ว่า คุณปลดบล็อกเขาแล้วอะก็ดีใจมากแล้วนะ อาจจะแบบปีหนึ่งอะ คุยกันบรรทัดเดียวอะเขาอาจจะส่ง SMS มาแค่แบบ Happy Birthday อะแล้วคุณส่งสติกเกอร์กลับไปอะโหแค่นั้นก็ดีใจมากแล้วนะ คือเขายินดีที่จะอยู่ใน สถานะและตำแหน่งนั้นจริงๆ เพราะรู้ว่าตัวเองมาได้ไกลที่สุดแค่นี้ แต่ก็เป็นเส้นทางที่เขาต้องยอมรับ นะคะ ว่าผลมันเป็นแบบนี้แล้ว แล้วก็เหตุการณ์ณวันนี้มันเป็นแบบนี้แล้ว เขายินดีด้วยกับความสุขที่คุณมีนะคะ <laughs> แต่ก็แอบหวังเหมือนกันว่า จะมีโอกาส return ไหมนะ แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร ยืนมองอยู่ตรงนี้ก็มีความสุขดีเหมือนกันนะคะ ค่ะ แล้วก็นี่คือเหตุผลของใครที่เลือกกองที่1นะคะ ว่าเขาส่องเราทำไม หรือว่าส่องคุณทำไมนะคะ ขอบคุณที่รับฟังมาจนถึงตรงนี้นะคะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สุขกายสุขใจนะ บาย สวัสดีค่ะ สำหรับใครที่เลือกหมายเลข2หรือว่าเลือกหน้าไพ่ใบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันค่ะว่า เขาส่องคุณทำไมนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ ใบแรก The Chariot นะคะ ตามด้วย The High Priestess นะคะ The Hangman ค่ะ โอ้ว้าว The Sun ค่ะ หมายเลข7 หมายเลข2 หมายเลข18 แล้วก็19 นะคะ จะมีความหมายสำหรับคุณนะ ขอเปิดไพ่ Oracle เพิ่มหน่อยค่ะ Passion ค่ะ Not enough ค่ะ โอเค Healthy choice อ๋อ โอเค กำลังตกใจนิดนึง Mask โอเค เรามีความรู้สึกว่าคนที่ ส่องเนี่ยดูเหมือนกับเป็น อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ เป็นเทพ เป็นคนที่ดูแลปกป้องคุณนะคะ จะเป็นบรรพบุรุษของคุณ หรือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยดูแลคุณอยู่ นะคะ เหมือนเขาอยากมีอะไรอยากจะบอก คุณ คือเขาเป็นห่วงอะค่ะ อยากดูแล แล้วก็ มีเรื่องราวที่เขาต้องการที่จะ มันไม่เชิงแบบ เวลาพูดคำว่าเตือนเนี่ยตกใจว่า อย่าเพิ่งหูผึ่งว่า หรือว่าตกใจว่ามันจะเป็นเรื่องร้ายนะคะ คือเหมือนแบบ เหมือนอยากบอกอะ เดี๋ยวพูดในเรื่องที่ ข้อควรระวังละกัน เราขอใช้ว่าเป็นข้อควร ระวังนะคะ ณ ตอนนี้ สิ่งที่คุณ กำลังตัดสินใจอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ใจเย็นๆ ให้ใจนิ่งๆนะ อย่ารีบทำอะไรผลีผลาม อย่าตัดสินใจอะไรด้วยแบบความใจร้อน ให้ ใจเย็นๆ ค่อยๆตั้งสติ หรือสิ่งใดที่คุณอยากรู้คำตอบอะค่ะ จริงๆตัวคุณอะรู้คำตอบอยู่แล้ว ถ้า ใครสงสัยอะไรอยู่ตอนเนี้ย จริงๆสัญชาตญาณอะบอกคุณอยู่แล้วว่าควรไปทางไหน ควรทำ อะไร อ๋อ ที่เขาอยากเตือนก็คือให้ระมัดระวังใครบางคนที่ เข้ามาหาผลประโยชน์กับคุณนะคะ หรือว่าแบบ คนที่เหมือนแบบเหมือนจะดีอะแต่เราจะสงสัยในตัวเขาอะ คือมาตีสนิทมา อยู่ๆก็มาทำดีใส่อะไรอย่างเงี้ย คือไม่ต้องถึงกับระแวงนะแต่ให้ดูไป ยาวๆว่า อะไรที่มันเข้ามาแปลกๆอะ มันน่าจะมีอะไรมากกว่านั้นหรือว่ามันมีอะไรซ่อนอยู่ ลักษณะถ้าแบบอยู่ๆมาก็ดีเกินผิดปกติอะไรอย่างเงี้ยอะไรที่มันแบบผิดปกติอะผิดปกติเลยเนี่ยให้สังเกตเอาไว้ก่อนเลยว่าไม่น่าจะดีมาร์คหัวเอาไว้ก่อน ขึ้นธงแดงเอาไว้ก่อนว่าเอ๊ะดูท่าทางคนนี้ไม่ดี จะมาโน้มน้าวมาตีสนิทในเรื่องอะไรก็ตาม ให้ดูว่าผลประโยชน์นี้ตกกับใคร มันตกกับตัวเราจริงๆไหมหรือเขาเอาผลประโยชน์อะไรบางอย่างมาล่อเราแล้วก็ จะมาเอาประโยชน์จากเราเพราะจะเป็นความโลภก็ดีความเหงาก็ดี ความ ใดๆก็ตามแต่เนี่ยให้ตั้งสติแล้วมองเขาชัดๆอย่างไปตรงไปตรงมา ว่าเขากำลังหลอกเราอยู่หรือเปล่า หรือเรากำลังหลอกอะไรตัวเองอยู่ไหม เช่นถ้า มาใน ลักษณะเรื่องเพื่อนนะคะคือ เอาง่ายๆเนาะอยากรู้ว่า คนคนนั้นน่ะ เจตนาดีไหมให้ลองโยนปัญหาเข้าไปถ้าเราโยนปัญหาแล้วเขาผลักออกนะมีแนวโน้มว่าจะไม่ดี เหมือนเพื่อนกันใช่ไหมสมมุติว่า อยู่ๆก็มีใครสักคนเข้ามาตีสนิทกับเราอะเราก็คุยไปนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย เราอาจจะหยอดไปว่าแบบตอนนี้กำลังมีปัญหา ถ้าเขา ไม่ได้ถามว่าเรามีปัญหาอะไรแล้วอยากช่วยอะไรนะแต่เอาแต่พูดเรื่องของตัวเองตัวเองตัวเองอะ ให้รู้ไว้เลยว่าอันเนี้ยเริ่มทะแม่งทะแม่งเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปทำอะไรกระโตกกระตากไปแบบ จับผิดเขาแต่ประการใดแต่อย่างน้อยอ่ะมันเหมือนเป็นวิธีเช็คลิสต์เหมือนกันว่า เวลาเราคัดกรองคนอ่ะ สิ่งที่ดีที่สุดคือปัญหา คนที่ยังอยู่กับเราตอนที่เรามีปัญหาแสดงว่าเขาก็มีเจตนาที่ดีประมาณนึงเนาะเพราะคนส่วนใหญ่ไม่มีใครอยากแบกรับปัญหาค่ะไม่มีใครอยากสนใจด้วยถ้าเขาไม่ได้สนใจคุณใช่ไหม ถ้าไม่ได้เป็นเพื่อนกันไม่ได้เป็นญาติกันนะคุณจะมีปัญหาก็เรื่องของคุณไหมไม่มีใครอยากรับรู้ไม่มีใครอยากช่วยเหลือ แต่คนที่ถ้าเขาเพียรพยายามที่จะช่วยเหลือด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์นะ เราก็จะพอมองเห็นว่า อย่างน้อยอะค่ะ เขาก็จะถามเราว่าแบบ เอาเหรอ มันคือถามรายละเอียดอะ คือถามเพื่อที่จะช่วยทำให้เราอยู่ด้วยแล้วแบบ มันสบายใจขึ้น มันเบาขึ้น ไม่ใช่อยู่แล้วยิ่งหนักใจ ยิ่งเหนื่อยใจ ยิ่งสงสัยอะไรอย่างเงี้ย ไม่ค่อยโอเคละ คือคนที่ดี คนที่รัก คนที่ห่วงเราอะ เขาจะไม่มีทางเลยที่เขาจะมีเจตนาอยากทำให้เราลำบากใจนะ คนที่ทำให้เราลำบากใจให้ดูดีๆว่า เขาต้องการอะไรกันแน่ นะคะ แล้วก็ ให้จัดการจิตใจให้มั่นคงช่วงเนี้ย ถ้ามันมีอะไรระส่ำระสายอยู่ หรือว่ารู้สึกว่า ช่วงเนี้ยตัวเองแกว่งๆอ่ะ ให้หยุด ยังไม่ต้องตัดสินใจอะไร อย่าตัดสินใจอะไรในวันที่ตัวเองแบบอ่อนแอ โกรธ เหนื่อย หรือโมโห ให้ตัดสินใจวันที่แบบ เราอารมณ์แบบนิ่งๆอ่ะ ไม่ใช่แบบดีใจจนเกินไป หรือว่ากำลังโกรธอะไรอยู่อ่ะ ให้มันวันนิ่งๆ มันจะได้เป็นการตัดสินใจที่แท้จริง แล้วก็ ให้ระมัดระวังคนที่ ใช้ เขาเรียกอะไรนะ มันจะมีการหลอกล่ออีกรูปแบบหนึ่ง ลักษณะการหลอกล่อที่มาในรูปแบบทำให้คุณกลัว ทำให้คุณกังวลใจ แบบนี้เหมือนกัน เราถึงบอกว่าให้ พยายามทำใจตัวเองให้เฟิร์มๆไว้ เพราะ คนที่เขา มองเห็นว่าเรามีจุดอ่อนอะ เรากำลังกลัวอะไรอยู่ เราอยากได้อะไรอะ เขาก็จะพุ่งไปที่จุดอ่อนเราตรงนั้นนั่นแหละ ถ้าเขารู้ใช่ไหม แต่ถ้าเราแบบใจนิ่งๆไว้เฟิร์มๆไว้ คือกลัวก็ ไม่ได้แปลว่าแบบ เสแสร้งหรือว่าทำว่าไม่กลัว เพียงแต่ อย่างน้อยอ่ะ อยู่กับความกลัวด้วยความเข้าใจ และถ้าเป็นไปได้อ่ะ ตัดคนออกไปให้น้อยที่สุด ยิ่งถ้าเราไม่แน่ใจว่าคนไหนไว้ใจได้หรือไม่ได้อ่ะ ให้ห่างออกจากคนพวกนั้น หรือเอาตัวเองออกมาจากตรงนั้นก่อน กลับมาอยู่กับตัวเองคนเดียว มันจะได้ไม่ฟุ้งซ่านมาก มันจะได้ไม่กำลังงง เหมือนตัวอย่างสมมุติเนาะ สมมุติว่ากำลังจะเปลี่ยนงาน อาจจะมีคนบางคนบอกเอ้ยอย่าเปลี่ยนเลยอันนู้นนั่นไม่ดีนี่นั่นดีอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะยิ่งเกิดความกังวลใจใช่ไหมทั้งที่เราก็ตัดสินใจแล้วนะ มันก็เป็นความหวังดีแต่บางทีเวลาเขาทักอ่ะแล้วเรากำลังใจไม่เข้มแข็งอ่ะเราก็จะแบบทำดีหรือไม่ทำดี สิ่งใดก็ตามที่คุณ ตัดสินใจและเชื่อมั่นดีแล้วอะค่ะก็ให้ฟังเสียงของใจตัวเองเป็นหลักคิดให้รอบคอบแล้วก็ฟังเสียง ของใจของตัวเองให้ดียึดผลประโยชน์ของตัวเองเป็นหลัก โดยที่สนใจคนอื่นน้อยลงหน่อยไม่ได้ให้เป็นคนเห็นแก่ตัวแต่คือเราจะไม่ทำอะไรเพื่อที่จะบำเรอความสุขของใคร เราจะไม่ทำอะไรโดย ทำเหมือนเขาเรียกอะไรนะเอาเปรียบตัวเองอะเราไปทำให้คนอื่นเขารู้สึกดีเราจะไม่ทำแบบนั้น นะคะ ค่ะมันก็จะเป็นคล้ายๆประมาณนี้เนาะในสิ่งที่เหมือนแบบคนที่เขาดูแลคุณอยู่อะค่ะเขาเป็นห่วงอะค่ะอยากกระซิบบอกว่า อาจจะแบบ มีคนที่อยู่รอบๆอะให้ระมัดระวังนิดนึงนะหรือว่าสิ่งที่คุณกำลังตัดสินใจอะไรบางอย่างอะค่ะ ให้ค่อยๆตัดสินใจไม่ต้องเร่งรีบไม่ต้องกังวลใจ ค่อยๆฟังเสียงของตัวเองให้ชัดวางเสียงของคนอื่นลงแล้วก็ ไม่ต้องกังวลใจมากมายนักว่าแบบ ปัญหาที่เจออยู่อ่ะมันจะยุ่งยากไปมากกว่านี้หรือมันจะแย่มากๆเท่าที่พี่ไพ่บอกเนี่ยเดี๋ยวสถานการณ์มันจะค่อยๆคลี่คลายไปได้ด้วยดีเหตุการณ์ครั้งนี้เข้ามาสอนให้คุณรู้จักคัดเลือกคนที่จะอยู่ในชีวิตคนไหน toxic คนไหนจริงใจคนไหนตอแหลคนไหนเป็นคนเสแสร้งแล้วก็เป็นการสอนให้คุณเข้มแข็งให้ได้ด้วยตัวคุณเองไม่โอนอ่อนผ่อนตามเวลามีคนมาพูดไม่หูเบาให้ตัวเองเป็นคนหนักแน่นขึ้นนะคะแล้วก็รู้จักเรียนรู้ที่จะฟังเสียงของหัวใจของตัวเองที่แท้จริงเรียนรู้ที่จะเอาชนะความกลัวแล้วก็มีความสุขโดยมีตัวเองเป็นที่พึ่งอย่างแท้จริงเราจะไม่ปล่อยให้ใครมาหลอกมาปั่นหัวเรานะคะเป็นกำลังใจให้นะ ขอบคุณที่รับฟังมาจนถึงตรงนี้นะคะรับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะหวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสุขกายสุขใจนะบาย